สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญห้าบาทแกะสลักไม้นะครับ การที่เราจะเห็นเหรียญห้าบาทแกะสลักไม้แบบนี้ได้นะครับ ก็คือจะต้องเปิดรับความคิดนะครับ ไม่ปิดกั้นความคิดแคบนะครับ ว่าจะต้องเป็นเหรียญที่ทำด้วยโลหะเท่านั้น เหรียญมันสามารถทำเป็นไม้เป็นอะไรก็ได้ แล้วมันก็จะสวยนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย จะให้ดูทีละรูปได้เลยนะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพเลยครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังได้ หรือจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นรูป ลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอารูปไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆได้เลยนะครับ กดหยุดดูภาพเอง นานเท่าไหร่ก็ได้แคปภาพไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้แคปภาพไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้แคปภาพไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่เป็นเหรียญปี สี่สิบ ตัวติดหายากนะครับ ถ้าทาสีเงินนี่จะสวยมากเลยนะครับ อ่า อย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆ อยู่ในกลุ่มไหนครับที่โพสต์ได้ เนี่ยแหละครับ เรียกได้ว่าแอดมินมีแนวคิดแล้วก็มีความคิดที่กว้างไกลแล้วก็เปิดรับนะครับ ไม่ใช่จะเปิดรับเฉพาะเหรียญที่จะต้องเป็นโลหะเท่านั้น มาเล่นแต่เหรียญมันก็น่าเบื่อครับ ความสำคัญแล้วก็ความสวยงามของธนบัตรหรือแบงก์อ่ะ มันสวยหมดเลยครับ คุณจะทำเป็นเป็นอะไรก็ได้ ประยุกต์เป็นอะไรก็ได้ เป็นปูนปั้นเป็นอะไร เป็นไม้เป็นอะไรก็ได้นะครับ เราต้องไม่ปิดกั้นความคิดนะครับ ซึ่งแอดมินกลุ่มนี้กลุ่มชมรมนักสะสมเหรียญมือเก่าและมือใหม่ เขาก็เปิดรับความคิดนะครับ ทำให้คนได้เห็นของสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิป YouTube นี้นี้อยู่ใต้คลิปจะมีช่อง YouTube กดไปที่ช่อง YouTube รับซื้อเหรียญขายเหรียญ ไปย้อนดูคลิปเหรียญโบราณต่างๆทั่วโลก สองร้อย กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก และเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆจะได้ชมคลิปหน้าครับ คลิปที่ผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมแล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ